ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวเจาะลึกของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความสามารถใหม่ๆ และการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นของรถ SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุด จาก Toyota รุ่นใหม่ล่าสุดนี้จะมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย และประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณต้องตะลึงตั้งแต่แรกเห็น Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบภายนอกที่โดดเด่นและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยมีกรอบกระจังหน้าใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว และไฟหน้าทรงเรียวแบบเลดที่เพิ่มความทันสมัย และความสปอร์ต ให้กับรถรุ่นนี้นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดไฟท้ายแบบ เลดที่ดูหรูหราและมีสไตล์ พร้อมล้ออัลลอยใหม่ ที่เสริมความโดดเด่น ให้กับภาพลักษณ์ โดยรวมภายในของ Fortuner สองพันยี่สิบห้า จะทำให้คุณรู้สึกถึงความหรูหรา และสะดวกสบายที่เหนือกว่าด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่ใช้ในการตกแต่ง และที่นั่งที่กว้างขวางไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารก็สามารถนั่งได้อย่างสบายระบบเสียงคุณภาพเยี่ยม และการออกแบบภายในที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจะทำให้การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินในด้านของสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นไปที่ความสามารถในการขับขี่ที่แข็งแกร่ง และความทนทานสามารถเลือกได้ทอ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์เบนซิน ที่ให้กำลังสูง และประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง หรือการผจญภัยในเส้นทางออฟโรดสำหรับเทคโนโลยีที่ติดตั้งใน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า นั้นจัดเต็มด้วยฟีเจอร์ที่ทันสมัย และใช้งานง่ายหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างไร้รอยต่อพร้อมอมระบบเสียง ที่ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันทำให้การขับขี่ ในที่แคบหรือที่จอดรถสะดวกยิ่งขึ้นในเรื่องของความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยการติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่ของคุณปลอดภัย และมั่นใจมากขึ้น Fortuner สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับการพัฒนาในด้านความสะดวกสบายเพื่อให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทางด้วยที่นั่งที่สามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง และระบบปรับอากาศที่แยกส่วนในตัวรถทำให้คุณสามารถเดินทางไกลได้อย่างสบายตัวสำหรับราคาของทอย โอ ที เอ Fortuner สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ SUV ที่เต็มไปด้วยความสามารถ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยยอคุ้มค่าแก่การลงทุนอย่างยิ่งโดยรวมแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์ ทั้งในด้านความหรูหราสมรรถนะ และความสะดวกสบายเหมาะสำหรับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางผจญภัย ในเส้นทางที่ท้าทาย หากคุณกำลังมองหารถ ที่ให้ทั้งความคุ้มค่า และประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด